นักเรียนหญิงเดินตามครูขึ้นตึกตอนเช้ามืด จู่ๆชะงักหันหลังลงตึกทันที รู้ความจริงถึงกับขนลุก ผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นคุณครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอเล่าเหตุการณ์สุดหลอน หลังพานักเรียนขึ้นไปแต่งหน้าบนอาคารเรียนช่วงเช้ามืด แต่จู่ๆนักเรียนที่เดินตามหลังกลับชะงักเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง แล้วเดินกลับลงไปข้างล่างทันที โดยระบุข้อความว่าเรื่องงานเกิดจากวันที่เรานัดเด็กนางรำมาแต่งหน้าตอนตี 5ประมาณตี 4กว่าอาคารเรียนยังไม่มีใครมาเปิดไฟ เรามาเจอนักเรียนคนแรกจึงชวนขึ้นไปบนตึกด้วยกัน แต่สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นรอครูด้วย ในคลิปเป็นภาพกล้องวงจรปิดตรงบันไดทางขึ้นอาคาร ซึ่งครูเดินนำและเปิดไฟจากมือถือ เนื่องจากตอนนั้นยังไม่มีใครมาเปิดไฟ ส่วนนักเรียนเดินตามหลังไปอย่างติดๆระหว่างที่ครูเดินขึ้นไปบนบันไดแล้ว นักเรียนที่เดินตามหลังกลับเกิดชะงักค้าง แล้วหันหลังกลับลงบันไดไปทันที ก่อนที่ไฟในตัวอาคารจะถูกเปิดขึ้น ครูยังเล่าอีกว่าระหว่างที่ครูเดินขึ้นไปกับน้อง ครูคุยกับน้องว่าจะรีบแต่งหน้าให้น้องเป็นคนแรก คนอื่นมาจะได้เสร็จเร็วๆแต่พอขึ้นไปถึงชั้น 2ครูหันหลังกลับมาไม่เจอใครแล้ว ยอมรับว่าตอนนั้นตกใจมาก แล้วได้ยินเสียงคนกำลังเดินลงบันไดมาจากชั้น 3 คิดว่านักเรียนจึงหันไปเรียกแต่ไม่มีใครเลย จึงค่อยๆเดินลงมาจากตึกตั้งสติ และไปเจอน้องนั่งอยู่กับลุงยามที่หน้าโรงเรียน แต่ยังไม่ได้ถามเรื่องราว เพราะเกรงว่าจะกลัวไปมากกว่านี้ ส่วนข้อสงสัยว่าทำไมครูถึงกลัว นั่นเพราะว่าเพื่อนสนิทของครูที่เคยบรรจุพร้อมกันได้เสียชีวิตลงก่อนหน้านี้ ตอนที่เพื่อนเสียชีวิตใหม่ๆ ลุงยามจะเห็นหลอดไฟในห้องเปิดเองบ่อยๆ และพอใกล้เช้าก็จะดับไปเอง หรือบางทีมีครูบางคนยังเห็นเพื่อนคนนี้อยู่ประจำ เห็นหลังแวบๆบ้าง หรือเห็นยืนในห้องบ้าง จากนั้นครูได้โพสต์ภาพแชทที่มีการทักไปสอบถามเรื่องราวกับนักเรียนว่าทำไมถึงเดินกลับลงไปจากอาคาร ซึ่งนักเรียนก็ตอบว่าเห็นเงาสีดำจึงทำให้เกิดความกลัว แล้วหันหลังกลับไปตามคลิปที่ปรากฏ